มาเด้อพี่น้องมา กินบักหอยเชอรี่ครับนี่กำลังแกะกันเด้อ
เพราะเพราะว่าเขาเป็นปอบเป็นหยังบ่เขาว่านกปากห้าง
บ่เป็นบ่เป็นครับ อืม กินได้ทุกเพศทุกวัยครับ ทุกสั้นวันนะลูกพี่
โอ้ย
ของแซ่บ หอยเชอรี่ครับ อืม ครับ เริ่มต้นจากเอาไปลวกน้ำร้อนเนาะ
ต้มต้มแล้ว
ต้มถึงกับสุกบ่ครับนี่
แม่ง แกะเปลือกออกละแกะเปลือก
เอาแบบอ๋อต้มถึงขนาดสุกเลยครับ ถึงกับปากมันอ้าเนาะ
เปลือกดำปีได้บ่
ปากมันอ้าครับนี่ อ่าแน่บ่อ่าแน่แหละครับ
แต่บ่ใส่ไว้มันเฮ็ดเป็นหยังบ่ได้นี่กูปูมือนี่สองข้าง
นี่ แกะออกมาก็จะเป็นจังซี่ได้อพี่น้องนี่เอาแต่หัวมันครับ
หัวหอยหัวหอยบ่ได้เอาหัวมันบ่ได้เอาหัวมันหัวหอย
สิมืดอาจสิมืดจักหน่อยครับ เอา เอาแต่หัวบักหอยเชอรี่ครับ <laughs> มันเป็นหัวมันว่าซั่น เอาแต่หัวบักหอยครับ ส่วนอื่นบ่เอาครับ กินแล้วมันสิเมาว่าซั่น
อะไรครับอันนี้มันต่างหากในดินตาตาคือตาเดียว
ส่งสิเมาเด้อ เอาแต่หัวเพียวๆครับพี่น้อง
มันเป็นจริงนะ
อืม
นั่นน่ะเป็นตัวตัวตัว
นี่ครับลวกน้ำร้อนแล้วนี่เป็นจังซี่แหละ
บน เพศมัน
อืม
เอาดำๆยกคนออกเลยตา ไปล้างไม่อีกทีนึง
อืม
ไปจะไปล้างไม่อีกที่ลวงอีก
แกะแล้วเขาเขาจะไปล้างไปต้มอีกรอบนึงแม่นบ่นี่
ไปล้างไป ลวกอีกไม่
อ๋อจะไปต้มอีกรอบนึงเนาะ
ทำความสะอาดอีกรอบนึง
อ๋อครับ
ทำความสะอาดอีกรอบนึง
เห็นได้อพี่น้องตอนนี้เขางัดออกจากเปียกมันก่อนครับ เอาเต้าหัวมัน เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็เอาไปต้มอีกรอบนึงครับ
เอาแต่หัวบอกหอยมัน
เอาเอาเต้าหัวบักหอยครับลูกพี่แล้วว่าเอาเต้าหัวบักหอยบ่ได้เอาเต้าหัวมันครับเอาเต้าหัวบักหอยเชอรี่ครับ
โอ้แพงเนี่ย ตอนแกะนี่
แค่นั้นก็
<laughs> เออ
เอาต้มน้ำร้อนอีกแล้วก็เอาไปลวก
อาจารย์ได้กัน เออ อ่า
ไอ้หัวบักหอยมันรัดโตเข้ามา
น่ะ ครับ
จะไปลวกสุกเด้อมันสิจอยมันหยาบ
อืมครับ
เออ
พอแกะออกแล้วเอาเต้าหัวมันเนี่ยไปต้ม
เดี๋ยวติดตามชมขั้นตอนการ
อืม ติดตามชมขั้นตอนต่อไปครับ
แกะดวงตาแกะดวงตาเป็นเรื่องแกะดวงตา
ลูกพี่แล้วว่าติดตามรอทีเดียวเลยดีกว่าครับ อ่ะโอเค เดี๋ยว แกะเอาเต้าหัวก่อนครับ แกะแล้วแล้วเดี๋ยวสิติดตามชมตอนต่อไปครับ ผมหัวปีครับ หัวปีที่ไปเผาไฟครับพี่น้อง
ไฟมาแช่น้ำบักนาวกับน้ำเกลือ
นี่เด้อ เอ่อคิดตั้งใดแน่ลูกพี่อธิบายอีกจักรอบนะครับ
เอา เอาเกลือ
เอา
ละลายน้ำแล้วก็บีบมะนาวลงไปมันจังบ่มันจังบ่ดำ
อ่า อืมครับ
หัวปีมันสิบ่ดำ
อืม
มันสิขาวเป็น
หลัง หลังจากเผาแล้วมาพามา
ประกอบอาหารประกอบอาหารมันก็ขาวครับมันบ่แหลครับ
อืม อืมมาแช่น้ำเกลือกับบักนาวเนาะครับเนี่ย
เนี่ย
โอ้ครับครับอ่ะ อ่ะแยกโซนครับแยกโซนทางพุ่นแกะบักหอยแกะเอาแตะหน่วยครับเอาแตะหัวมัน ทางนี้เผาหัวปีกล้วยครับ
เตรียมเตรียมเตรียมเครื่องครับทางนี้เตรียมเครื่อง
พาแช่น้ำเกลือแช่น้ำบักนาว
มันจังบ่ดำ
อืมเพื่อให้มันดำครับพี่น้องโอ้แจ๋วแจ๋ว อ่ะ
หลังจากแช่แล้วก็เอาหัวปีมาสับครับสับให้มัน
อืม
ละเอียดแน่บ่ละเอียดแน่เนี่ยเราเอาพอหยาบๆครับ
แช่น้ำเกลือครับ
แช่น้ำเกลือแล้วครับ
กับบักนาวนี่ป่ะ
อ่า
โอ้
อันที่มัน ไอ้คำๆนี่คือด้านนอกมันครับที่เผาไฟครับ
อืมครับครับโอ
มันก็มีคำแน่
้
มาสับไว้
เตรียมก้อยบักหอยบ่ครับเนี่ย
แม่นเครื่อง
ส่วนผสมของก้อยบักหอยเนาะ
เครื่องมันครับเครื่อง
อืม บักหอยเขากินสุกเนาะไม่ได้กินดิบเนาะลูกพี่เนาะ
กินดิบกินดิบบ่ได้ดอกหอยเชอรี่น่ะ
อ่ากินสุกครับกินดิบบ่ได้เด้อพี่น้อง
อ่านี่หลังจากที่เราสับอ่าสับหัวปีแล้วครับ
ครับ
เราก็เอามาแช่แช่น้ำต่อแช่น้ำมันเก่านี่ล่ะ
ใส่น้ำเกลือใส่น้ำเกลือน้ำบักนาวนี่บ่
อ่ามันสิบ่ดำครับเนี่ยมันสิบ่ดำ
อืมเหตุผลเดียวที่ใส่คือบ่ให้มันดำมันบ่
อ่าบ่ให้มันดำมัน
หัวปีสับละเอียด
มันสิบ่ค้ำ
บ่ละเอียดปานใดนะครับสับพอนะอืม
มันจะน่ากิน สับพอหยาบๆนี่ล่ะเดี๋ยวเราจัง
สับพอหยาบเนาะ
มาสับใส่หัว หอยอีกเทื่อนึงครับ
อืมครับครับโอเคครับ อ่าอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะ
น้ำบักนาวต้องใส่หลายๆแน่เด้อน้ำบักนาวหรือ
น้ำมะนาว
ถ้าบ่มีน้ำบักนาวก็เอาน้ำส้มสายชูก็ได้ครับ
ใบแซ่นี่นะแซ่หัวปีนี่เนาะใบมันคำมันดำนะครับอืม
แม่น ส้ม ให้มันดำ
เนี่ยน้ำมะนาวน้ำเกลือครับต้องใส่ได้หลายครับ
ขาวจั๊วะ
อืมให้มันขาวครับพี่น้อง
ที่
อืม
สีดำแน่สีคำแน่นั่นคือเอ่อนี่ของ เอ่อ
เปลือกนอกมันปะ
ผลผลจากการ
เผา
เผาเผาไฟครับเนี่ย
อ๋อคนเดียวกันเผาเดี๋ยวที่มันดำๆเด้ โอเคครับอืม
ขั้นตอนล่างหัวหอยครับมันสิมีเกลือ
อืม
เกลือครับน้ำบักนาวคันบ่มี
เกลือน้ำบักนาว
บักนาวก็เอาน้ำส้มครับ
คันบ่มีบักนาวน้ำส้มอืม
คั่นออกคั่นให้สะอาดเลยเราล้างน้ำอีกสองเทื่อ
อืม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับเดี๋ยว
ละอืม
รอดู
อันนี้หลังจากที่เราลวก
แม่แม่นลวก
ลวกแล้วงัดออกจากเปียกมันเนาะเอาแต่หัวอย่างเดียวนะ
อ่า อ่า อ่า
อ๋อครับครับเอามาคั่นบักนาวอีกรอบนึงเนาะ
น้ำบักนาวก่อน
โอ้ยแบบนี้สะอาดหมดจดแล้วเนาะ
ครับเดี๋ยว
แบบนี้เนาะครับพี่
ล้างอีกสองน้ำ
อ่าล้างอีกน้ำ
เดี๋ยวติดตามชมครับ
ล้างอีกสองน้ำเด้
ครับนี่กำลังคั่นคั่นเพื่อ เอา ล้างให้มันสะอาดครับบ่มีเมือกหรอกล้างให้มันสะอาดคั่นออกก่อน
เอาเกลือใส่บ่ลูกพี่
เกลือน้ำบักนาว
อืม
บ่มีน้ำบักนาวก็น้ำส้มสายชูครับ
โอ้บังเงาจังหน่อยอืม
มาล้าง หลังจากนี้แล้วเฮาสิล้างอีกสองน้ำครับ
อืม
ให้มันบ่มีเมือกเลย
อ่าครับ
ให้มันสะอาดบักคัก
โอ้ ก้อยบักหอยนี่ถือว่า
ขั้นตอนมัน
หมดจดเลยนะ
ขั้นตอน
สะอาดสุดๆเลยเนาะ
ขั้นตอนหลาย
อืมขั้นตอนหลายครับพี่น้อง โอ้แจ๋วครับ
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดบ่สะอาด มันก็กินบ่ลงล่ะครับ
แม่น
เฮ็ดให้สะอาด
ถ้าบ่เห็นคักๆก็บ่กล้ากินแล้วครับ ย่านมันบ่สุกบ่สะอาดเนาะ
นี่บ่มีเมือกครับนี่บ่มีเมือกแล้วคั่นออกบ่มีเมือกแล้วครับ
ครับอืม หัวปีบ่ครับเนี่ย
อ่าหัวปีพักให้สะเด็ดน้ำไว้ก่อน
หลังจากแช่น้ำเกลือน้ำบักนาวแล้วแม่นบ่
อ่าพักให้สะเด็ดน้ำ
อ๋อ มันสะเด็ดน้ำครับ อืม
ครับตัวนี้หัวปีเฮานี่สะเด็ดน้ำดีแล้วครับ
อืมครับ
เราก็จะเอามาไว้พี่
หัวปีสะเด็ดน้ำแล้วเนาะอ่ะ
เราก็จะมาใส่หม้อไว้
อืมครับ เทไปเลยเนาะ
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาหัวหอยที่เราล้างแล้วสองน้ำ
อืมครับ
มาสองน้ำ
มาผสมร่วมกันเล่นปะ
มาพักให้สะเด็ดน้ำสักก้อนแล้วจังมาผสมร่วมร่วมกัน
อืมหัวหอยที่
หัวหอยแม่
ที่คั่น คั่นเกลือคั่นมะนาวแล้วพักให้เสด็จน้ำก่อน
ที่ล้างสองน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะ ครับอืมโอเคเลย ค่อยมาผสมร่วมกันครับพี่น้องให้มันสะเด็ดน้ำก่อนหัวหอย ที่แช่เกลือแช่น้ำมะนาวคั่นออกแล้วครับให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเนาะนี่ครับพี่น้องหัวหอยที่เฮาคั่นเกลือคั่นน้ำส้มสายชูหรือคั่นมะนาวนี่ครับ นี่คั่นแล้วแล้วเอามาว่างไว้สะเด็ดน้ำครับ รอผสมครับนี่หัวปีครับพี่น้อง หัวปีรอสักครู่ครับ
คน
ติดตามต่อครับ
รอรอการปรุงก่อนครับ
รอกันปรุงจักน้อยครับพี่น้องรอเบิ่งเด้อ
หลังจากที่เฮาพัก หัวหอยให้มันสะเด็ดน้ำแล้วครับ
อืมครับ
เฮาออกมาหั่น บ่ต้องพักก็ได้ครับบ่ต้องสับ
อืม
บ่ต้องสับ
หั่นซอยๆมันพอดีครับมันบ่
อ่า เพื่อเพื่อมันจะได้เข้ากับเครื่องอืมครับกับเครื่องกับหัวปีครับ
นิดหน่อยให้มันเข้ามันเข้าเครื่องบ่ครับอืม โอ้ครับนี่นี่ มันซอยชิ้นน้อยๆเด้อครับนี่ เหตุผลเดียวที่ซอยชิ้นน้อยๆก็คือให้มันเข้าเครื่องครับ นี่ หอยที่เราไป เรียกว่าไปคั่นเกลือคั่นบักนาวเนาะ เอาแล้วครับนี่ อืม เป็นไงครับพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
ครับวันนี้ ถึงขั้นตอนการปรุงแล้วครับ ที่เราพักไว้
อ่าครับ
เรามาลงผสมกันกับไอ้หัวปีเผาครับ
หัวปีเผา หัวปีเผาแซ่แซ่น้ำเกลือน้ำบักนาวมันบ่
น้ำบักนาว
เพื่อความขาวจั๊วะแม่นบ่ครับ
ขาว
อืม
มีดำครับ
อ่า
เติมด้วยน้ำมะนาว
ตอนนี้ขั้นตอนปรุงรสแม่นบ่ครับเนี่ย
ปรุงรสครับ
อืมครับ อืม
อ่า
อืม
ผู้ใดมักสมก็ใส่หลายเด้อ
อืม มักสมใส่หลายครับบักนาว ของแซ่บ แต่ขนาดก้อยมาไว้ก็พอแห้งแล้วครับเนี่ย เพื่อมัน
เบิ่งเอาครับสิบ่อธิบายหยังหลายดอก
สะอาดเนาะ อืม อืมครับ
เฮ็ดเป็นหมดแล้วละ
อืม พริกป่นครับพี่น้อง อืม
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
อ่าข้าวคั่วครับพี่น้อง
จังซี่ล่ะครับใส่ถุงไว้เพราะว่ามันคนยาก
อืม <laughs>
บ่มี กระปุกเนาะ
อืม
ชูรสหน่อย
อ่า ครับผงชูรสครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย สุละ
ใส่หลายบ่แซ่บตัวครับเกลือ
เนี่ยใส่เกลือครับพี่น้อง
กับลงคน
อืม อืม เมนูอิหยังก็อันนี้ครับ ก้อยบักหอย
ก้อยบักหอยครับ
ก้อยบักหอยใส่หัวปลีแม่นเนาะครับโอเคครับพี่น้อง
ก้อย ใส่หัวปี โดยที่หัวปีบ่มีดำเลยครับ
อืม
มีดำเนี่ยแต่หัวบักหอยนั่นแหละ
อืม ฝีมือของเชฟเจี๊ยบครับอาจารย์เจี๊ยบมาเนี่ย อ่า พ่อครัวประจำทีมงานครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงเรื่องกับข้าวครับมื้อนี้ ได้มีโอกาสมาไทย
คันเฮ็ดแล้วหัวปีดำเนี่ยให้มาปาดเป็น
ทำให้พี่น้องเบิ่ง
มือคนไทยเด้อ
โอ้โห
ไปปาดหำคนไทย คันเฮ็ด
เออ
ตามสูตรแล้วหัวปีดำนี่
เอาคือจะได้ยินแล้วเนาะครับได้ยินแล้วก็จะจำเลยพี่น้องมันบ่มันบ่แม่นแนว
ให้ปาดหำคนไทย อันนี้ก็ใส่ผักครับ
อ่าใส่ผักครับ
ใส่ผักครับ
อืม สักครู่ครับสักครู่โอ้ โต๊ะขางเอิ้นเอิ้นนะครับว่าแซ่บครับหอมแล้วครับหอมแล้วว่าซั่น
เสียอย่างเดียวครับหนานี่บ่มีผักแพรวครับคันมีผักแพรวนี่สุดยอด
โอ้ใส่ผักแพรว
นี่ก็ผักแพรวกำลังปลูกอยู่ครับ
อื มครับครับ ผักแพรวยังมาพร้อมที่ใส่ครับแต่ใส่ผักแพรวนี่เด็ดกว่านี้ว่าซั่น แต่สำนีก็พอแห้งนะครับ ได้เลียมือพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs>
อันนี้ ขั้นตอนชิมรสครับ
อ่า
คันมันแซ่บก็กินคันมันบ่แซ่บก็ปรุงใหม่ได้พี่น้องเด้อ
อืม <laughs> เอา เบิ่งครับเด้อพี่น้องพุ่นนะ เป็นไดครับ
สุดยอด
อืมใส่หัวไปยังได้เนี่ย
ครับแล้ว
สุดยอดครับพี่น้องที่ใส่หัวเนี่ยมันกินบ่ได้ครับ
ใส่หัวคือกินบ่ได้ โอเคครับพร้อมแล้วว่ะเนาะ
กินบ่ได้คือกินบ่เหลือเด้พี่น้องคำว่ากินบ่ได้นี่มันสุดยอดเลยครับบ่ต้องปรุงเลย ทีเดียวจบครับพี่น้องโอ้นี่ครับหน้าตามันจังซี่แหละครับ
ไม่มีดำครับ
อืมบ่มีดำครับ
ไอหัวปีไม่มีดำยังขาวเหมือนเดิมครับ
อืม อืม
สูตรเผาไฟครับ
อืมหัวปีเผาไฟครับพี่น้อง
หัวปีเผาไฟเรามาแช่น้ำเกลือกับน้ำมะนาว
ใส่น้ำเกลือผสมน้ำบักนาว
ไม่มีน้ำมะนาวก็ใส่น้ำส้มสายชูแต่ใส่เยอะหน่อย
ครับ ครับ
เพื่อกันมันดำ
อ่านี่ครับสูตรของเพิ่นเนาะ เรียบร้อยมาพร้อมเสิร์ฟบ่ลูกพี่เนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
โอ้พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องยังได้กับฝากในเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ